จะเลือกรับประทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำกุ้ง โดยพิจารณาจากสื่อต่างๆนะคะ หรือว่าตัวความน่าสนใจของบรรจุภัณฑ์ นั้น คุณจะเลือกมาม่ายกมือขึ้นค่ะ ขอความเห็นด้วยค่ะ
เพราะว่ารู้จักมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ แล้วก็สีสันน่ารับประทานค่ะ
ขอบคุณค่ะ คนที่จะเลือกยำยำยกมือขึ้นค่ะ ขอความเห็นด้วยค่ะ
ก็มีสีสันที่น่ารับประทานดีค่ะ สีสดแล้วก็หน้าตาน่ารับประทานด้วยค่ะ แล้วเขาก็มีบอกด้วยว่ามีกุ้งกับปลาหมึก
ขอบคุณค่ะ คนที่เลือกควิกยกมือขึ้นค่ะ ไม่มีนะคะ ขอบคุณค่ะ จากที่ทุกท่านได้ชิมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำกุ้งทั้งสามถ้วยนี้นะคะ โดยที่ไม่ทราบตราของสินค้า ท่านที่เลือก รสชาติของถ้วยที่หนึ่งยกมือขึ้นค่ะ ไม่มีนะคะ ขอบคุณค่ะ ท่านที่เลือกรสชาติของถ้วยที่สองยกมือขึ้นค่ะ ขอความคิดเห็นด้วยค่ะ
รสชาติของถ้วยที่สองรู้สึกว่าจะเข้มข้นกว่าสองอัน เพราะว่าน้ำก็เข้มข้นแล้วก็มีเครื่องมีวัตถุดิบข้างในมีทั้งกุ้งมีทั้งปลาหมึก ฉันคิดว่ามันอร่อยที่สุดค่ะ
ขอบคุณค่ะ ท่านที่ชอบรสชาติของถ้วยที่สามยกมือขึ้นค่ะ ขอความเห็นด้วยค่ะ
ผมว่าอันเนี้ยมันเผ็ดน้อยกว่าสองอันเนี้ยครับแล้วรสชาติน้ำมันก็กลมกล่อมมากกว่าสองอันเนี้ยด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะ จากการวิจัยกลุ่มผู้บริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำกุ้งแบบถ้วย ช่วงอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี ทั้งสามยี่ห้อนี้ โดยพิจารณาจากความน่าสนใจของตัวบรรจุภัณฑ์เอง ส่วนมากกลุ่มผู้บริโภคจะเลือกมาม่าค่ะ เพราะคิดว่ามาม่าเป็นสินค้าที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน รวมถึงค่านิยมที่คนไทยมักจะเรียกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปว่ามาม่า จึงทำให้มาม่าเป็นตัวเลือก ที่คนไทยส่วนใหญ่ให้ความสำคัญมากที่สุด รวมถึงในด้านตัวแพ็กเกจเอง มีสีสันที่ตัดกัน จึงทำให้มาม่ามีมีความโดดเด่นมากค่ะ กึ่งสำเร็จรูปตายำยำ เป็นยี่ห้อที่กลุ่มผู้บริโภคให้ความสนใจรองลงมาจากมาม่า ด้วยเหตุผลที่ว่าสีสันของตัวบรรจุภัณฑ์เอง มีความสดใสโดดเด่น รวมถึงคำโฆษณาบนตัวบรรจุภัณฑ์ เช่น กุ้งจริงปลาหมึกจริง จึงทำให้กลุ่มผู้บริโภคให้ความสนใจรองลงมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อไวไวควิกนะคะ ไม่ได้รับการเลือกจากกลุ่มผู้บริโภค เนื่องจากบรรจุภัณฑ์มีสีสันที่ไม่สดใส จึงไม่เป็นที่ดึงดูดของผู้บริโภค ในด้านของรสชาติบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสต้มยำกุ้งแบบถ้วยทั้งสามยี่ห้อนะคะ เราได้ให้ผู้บริโภคนะคะ ลองชิมโดยไม่ทราบตราสินค้านะคะ ได้ผลสรุปว่า ผู้บริโภคกลับชื่นชอบถ้วยที่สามนะคะ คือไวไวควิกนะคะ เนื่องจากมีสีสันและรสชาติที่เข้มข้น และแบบมีรสชาติที่ไม่เผ็ดมากจนเกินไป เหมาะสำหรับผู้ที่ทานรสไม่จัดมาก
ยี่ห้อยำยำได้รับการเลือกรองลงมาจากควิก เนื่องจากมีรสชาติที่เข้มข้น และมีปริมาณวัตถุดิบจริงตามคำโฆษณา เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบรสจัด ส่วนยี่ห้อมาม่าไม่ได้รับการเลือกจากกลุ่มผู้บริโภค เนื่องจากมีรสชาติไม่เข้มข้น ตัวเส้นอืดเร็ว รสชาติของมาม่าจึงทำให้ไม่เป็นที่พอใจของผู้บริโภค ดิฉันขอจบการสรุปผลวิจัยเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ